สวัสดีครับ พบกับ ช่องนายปาย Channel นะครับ วันนี้ EP 1นะครับ ก็จะมานำเสนอความรู้เกี่ยวกับการ ทำงานแพทย์แผนไทยในโรงพยาบาลของรัฐนะครับ ว่าจบมาแล้วนะครับ ต้องทำงานอะไรบ้างในโรงพยาบาลของรัฐนะครับ หรือว่าน้องๆคนไหนที่สนใจว่าจะทำงานที่ไหนดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอกชน โรงงานผลิตยานะครับ หรือว่าโรงพยาบาลของรัฐ วันนี้พี่ปายนะครับ หรือว่าหมอปายแพทย์แผนไทยในโรงพยาบาลของรัฐนะครับ จะมาแนะนำแล้วก็ให้ความรู้นะครับว่าถ้าน้องๆเลือกที่จะจบมาแล้วเนี่ยแล้วทำงานในโรงพยาบาลของรัฐนะครับ น้องต้องทำอะไรบ้าง หรือว่าได้ค่าตอบแทนอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับเงินเดือนของเรานะครับ วันนี้พี่ก็จะมาแนะนำให้ฟังกันเลยนะครับ แพทย์แผนไทยนะครับ เราเรียนกันมา 4 ปีนะครับ ตอนที่เราเรียนนะครับมันก็จะประกอบไปด้วยสาขาเวชกรรมนะครับ สาขาหัตถเวชหรือว่านวดไทยนะครับ สาขาเภสัชกรรมนะครับ หรือว่าการผลิตยาสมุนไพรแล้วก็สาขาผดุงครรภ์ไทยนะครับ ซึ่งเราต้องเรียนทั้งหมด 4 สาขาเลยนะครับ จบออกมาแล้วนะครับ การทำงานก็จะมีหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นในโรงพยาบาลของรัฐนะครับ โรงพยาบาลเอกชนนะครับ การเปิดคลินิกส่วนตัวนะครับ หรือว่าการทำงานในโรงงานผลิตยาสมุนไพรนะครับ วันนี้พี่จะมาแนะนำในส่วนของ โรงพยาบาลของรัฐนะครับ ว่าหลักๆแล้วถ้าเราเข้ามานะครับ ในส่วนของโรงพยาบาลรัฐเนี่ยก็จะมีแยกออกเป็นหลายๆโรงหลายๆส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลศูนย์ โรงพยาบาลชุมชนนะครับ หรือว่า โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หรือว่าที่เรารู้จักกันในรพสตนะครับ ซึ่ง วันนี้พี่จะมาเล่าในส่วนของโรงพยาบาลชุมชนนะครับ ว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับ หลักๆเนี่ยก็จะมีด้วยกันแยกออกเป็นประมาณ 5 งานด้วยกันนะครับ ก็คืองาน OPD นะครับ งาน IPD นะครับ งานเยี่ยมบ้านหรือว่า Home Health Care นะครับ แล้วก็งานวิชาการนะครับ แล้วก็งาน อื่นๆนะครับ อย่างเช่นถ้าโรงพยาบาลไหนมีผลิตยาก็ต้องไปผลิตยาด้วยนะครับ วันนี้ในส่วนของ งานแรกที่เราจะแนะนำก็คืองาน OPD นะครับ OPD เนี่ยก็จะเป็นการตรวจรักษาทั่วไปตามศาสตร์ แล้วก็ภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยที่เราได้เรียนมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนใหญ่คนไข้ที่มารักษาในคลินิกเราเนี่ยก็จะเป็นโรคทางหัตถเวชประมาณ70%นะครับ ที่เหลือก็จะมีการ โรคอื่นๆบ้าง อย่างเช่นโรค ประจำเดือนมาไม่ปกตินะครับ ท้องผูกท้องอืด ก็จะมีอยู่หลายโรคด้วยกันนะครับ การ ตรวจทางเวชกรรมไทยเนี่ยก็จะ มีการ ทั้งจับชีพจรนะครับ ดูจากอาการหรือว่าสมุฏฐานโรค แล้วก็ทำการรักษาโดยการจ่ายยาสมุนไพรนะครับ การให้หัตถการอย่างเช่น การพอกยา การเผายา หรือว่าการกักน้ำมันนะครับ แล้วก็ยาเราก็จะมีให้เลือกหลากหลาย อย่างเช่น ยาเดี่ยวนะครับ ยาตำรับ หรือว่ายาต้มนะครับ ก็สามารถเลือกใช้ตามองค์ความรู้หรือว่าภูมิปัญญาที่เราเรียนมาได้เลยนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็จะมีการประยุกต์เอาองค์ความรู้อื่นๆที่เดี๋ยวนี้ก็จะมี หลายคนที่ไปเรียนเสริมมาอย่างเช่นการจัดกระดูกนะครับ การบ่งต้อนะครับ รักษาโรคตาหรือว่าการสักยากักน้ำมันอันนี้ก็สามารถที่จะนำมาประยุกต์ใช้ได้ตามองค์ความรู้ของแต่ละบุคคลเลยนะครับ แต่ว่าก็ต้องผ่านการรับรองจากคณะกรรมการสหวิชาชีพในโรงพยาบาลก่อนนะครับ ว่าหัตถการไหนที่มีความปลอดภัยหรือว่ามีความเสี่ยงเนี่ยก็ต้องได้รับ เข้าในกรรมการแต่ละโรงพยาบาลก่อน เพื่อที่จะให้แพทย์หรือว่าสหวิชาชีพเนี่ย ทราบแนวทางแล้วก็เป็นที่ยอมรับก่อน นะครับ มาส่วนที่ 2 กันเลยนะครับ ส่วนที่ 2 ก็จะเป็นงาน IPD นะครับ IPD เนี่ยก็จะมีความแตกต่างกัน หลายรูปแบบนะครับ ขึ้นอยู่กับแต่ละโรงพยาบาลนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานที่เกี่ยวกับทางด้านแพทย์แผนไทย หรือว่าสามารถรักษาด้วยแพทย์แผนไทยได้ดี นะครับ ก็อย่างเช่น บางโรงพยาบาลก็จะมี รอให้แพทย์ consult จะเป็นกลุ่มอาการทางกล้ามเนื้อ หรือว่าปวดเมื่อยนะครับ หรือว่า อีกกลุ่มหนึ่งที่มาบ่อยๆ ก็คือจะเป็นเขาเรียกว่ากลุ่ม IMC หรือว่า Intermediate Care นะครับ แพทย์แผนไทยก็จะมีหน้าที่ในการช่วยฟื้นฟูร่วมกับงานกายภาพบำบัด แล้วก็แพทย์แผนจีนหรือแพทย์ฝังเข็มนะครับการดูแลหลังคลอดหรือว่าการอยู่ไฟนะครับ ก็จะมีการดูแลไปที่วอร์ดที่เป็นหลังคลอดนะครับ เพื่อดูเรื่องของน้ำนมนะว่ามารดาหลังคลอดเนี่ยมีปัญหาเรื่องน้ำนมไหลไหลไหลน้อยไหมหรือว่าไม่ไหลนะครับ ก็จะทำการรักษาด้วยการแพทย์แผนไทย อย่างเช่นการนวดเต้านม การใช้ยาสมุนไพรหรือว่ายาต้มนะครับ แล้วก็หลังจากคนไข้กลับไปบ้านนะครับ แล้วก็ออกจากโรงพยาบาลครบ 7 วันเนี่ยก็จะเข้าคอร์สการดูแลที่เรียกว่า อยู่ไฟหลังคลอดนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย การ ทับหม้อเกลือ การนวด การประคบ แล้วก็อบสมุนไพร แล้วก็การใช้คำแนะนำที่การดูแล เกี่ยวกับพันผ้ารัดหน้าท้องนะครับ เพื่อให้มดลูกเนี่ยเข้าอู่ได้ดีหรือว่าเร็วขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับ อีกงานหนึ่งก็จะเป็นงานที่ เขาเรียกว่าการดูแลผู้ป่วย ระยะท้ายใน IPD นะครับ ซึ่งก็จะ ผู้ป่วยก็จะเป็นกลุ่มที่เขาเรียกว่าเป็นกลุ่ม palliative care หรือว่าเป็นกลุ่มระยะท้ายนะครับ อย่างเช่น ผู้ป่วยมะเร็ง หรือผู้ป่วยที่เข้าสู่ภาวะที่รักษาไม่หายหรือว่าโรคเรื้อรังนะครับ ก็จะเป็นการดูแลโดยทางจิตวิญญาณ ไม่ว่าจะใช้วิธีทั้งตามสายการแพทย์แผนไทยนะครับ หลักธรรมานามัยก็จะเป็น กายนามัยนะครับ จิตนามัย และก็ชีวิตนามัย ซึ่งก็มีความ การดูแลรักษาแบบองค์รวมนะครับโดยภูมิปัญญามันจะเป็นการใช้ยา การใช้การรักษาด้วยสมาธิบำบัดนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็จะมีการทำงานร่วมกับสหวิชาชีพ หรือว่าทีมเยี่ยมบ้านด้วย ก็จะเป็นการเยี่ยมบ้านของ ผู้ป่วยที่เป็นIMC นะครับแล้วก็ผู้ป่วยระยะท้ายนะครับกับทีมพยาบาลหรือว่าพี่หมอที่ต้องไปเยี่ยมบ้านเพื่อ ดูว่าหลังจากผู้ป่วยออกจากโรงพยาบาลไปแล้วเนี่ยเขามีสุขลักษณะหรือว่าสภาพแวดล้อมในบ้านยังไงจะได้มีการปรับหรือว่าการดูแลรักษาที่จากนั้นนะครับเรายังมีงานวิชาการนะครับหรือว่าคณะกรรมการที่อยู่ในโรงพยาบาลอีกมากมาย
ที่ถูกต้อง
งานที่2งานที่3นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับงานวิชาการที่อยู่ในโรงพยาบาล อย่างเช่นงานเป็นคณะกรรมการ PCT นะครับคณะกรรมการที่เกี่ยวกับ สหวิชาชีพนะครับกระบวนการต่างๆที่มีความเสี่ยงในโรงพยาบาล นะครับหรือว่าคณะกรรมการ RM นะครับควบคุมความเสี่ยง คณะกรรมการ HR นะครับการพัฒนาทรัพยากรบุคคล หรือว่าคณะกรรมการ PTC นะครับคณะกรรมการยาเกี่ยวกับการดูแลเรื่องของยาในโรงพยาบาลว่าจะเป็นยาปัจจุบันหรือว่ายาสมุนไพร นะครับ อื่นๆก็จะมีเรื่องของ บางโรงพยาบาลก็จะมีโรงงานผลิตยาสมุนไพรนะครับก็จะมีการต้องเข้าไปควบคุมคุณภาพแล้วก็ดูแลในส่วนของกระบวนการผลิตนะครับตั้งแต่การแปรรูป นะครับการตากยาสมุนไพรการบดการร่อนยานะครับแล้วก็ปั้นออกมาเป็นเม็ดลูกกลอนแคปซูลแล้วก็ทำเป็นยาน้ำด้วยนะครับก็อันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละโรงพยาบาลที่มีความสามารถหรือศักยภาพความพร้อมของแต่ละโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับก็จะเป็นเรื่องของ สิ่งที่น้องๆอยากรู้กันก็คือค่าตอบแทนนะครับ ทำงานในโรงพยาบาลเนี่ยค่าตอบแทนก็จะเป็นเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งเนาะแต่ว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเราตำแหน่งอะไรนะครับเป็นราชการเป็นลูกจ้างนะครับหรือว่าพนักงานราชการนะครับก็จะมีค่าตอบแทนที่แตกต่างกัน เดี๋ยวเรามาพูดถึงค่าตอบแทนก็จะแบ่งออกเป็นเงินเดือนนะครับ OT แล้วก็เงินค่าช11นะครับซึ่งถ้าเราอยู่โรงพยาบาลชุมชนเนี่ยก็จะมี4ตัวนี้แหละมี3ตัวนี้แหละนะครับที่เราจะได้ เงินเดือนเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นตำแหน่งนะครับว่า เราถูกจ้างในตำแหน่งไหนอย่างเช่นข้าราชการนะครับพนักงานราชการนะครับหรือว่าตำแหน่งพกสหรือว่าชื่อเต็มๆก็คือพนักงานกระทรวงสาธารณสุข นะครับ แล้วก็ลูกจ้างนะครับแบ่งออกเป็นลูกจ้างรายเดือนแล้วก็รายวัน แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นจ้างเหมาบริการก็คือจะเป็นจ้างเหมาเลยนะครับ โดยถ้าเป็นราชการเนี่ยก็จะสตาร์ทอยู่ที่ประมาณ 15,900 บาท ครับ แล้วก็ถ้าเป็นพนักงานราชการนะครับก็เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 18,900 บาท นะครับแต่ถ้าเป็นพนักงานกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็จะสตาร์ทประมาณเท่าๆกันกับพนักงานราชการนะครับประมาณ 18,900 นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นลูกจ้างนะครับ ลูกจ้างรายเดือนเนี่ย ก็ จะสตาร์ทน้อยหน่อยนะครับ ก็จะเป็นประมาณ 11,230 บาท นะครับ ส่วนอีกหนึ่งลูกจ้างนี่คือลูกจ้างรายวันนะครับ ซึ่งตอนนี้จะมีมากในทุกโรงพยาบาลเลยนะครับ เพราะว่า จะมีเขาเรียกว่ามีการควบคุมอัตรกำลังโดยยังระงับการจ้างลูกจ้างชั่วคราวรายเดือนอยู่ ก็จะเป็นลูกจ้างรายวันอยู่ที่จังหวัดอยู่ที่ตกวันละ 600 บาท นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ จ้างเหมาบริการก็จะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 15,000 บาทนะครับ โดยแต่ว่าจะไม่ได้ค่าช11นะครับ แล้วก็จะไม่มีวันลานะครับ แล้วก็ อันที่2 OT นะครับ OT ก็ขึ้นอยู่กับภาระงานของแต่ละโรงพยาบาลนะครับ ก็เฉลี่ยแล้วเวรละประมาณชั่วโมงละ ชั่วโมงหนึ่งนะครับ ประมาณ 80 บาท ก็ถ้าเป็นเวรตอนเย็นประมาณ 4:30 ถึง 2 ทุ่มครึ่งเนี่ยก็จะอยู่ตกอยู่ที่ประมาณ 320 บาท ส่วนวันเสาร์อาทิตย์ไอ้วันเสาร์นะครับ ก็จะบางโรงพยาบาลก็ขึ้นอยู่กับภาระงานนะครับ ก็จะเปิดตั้งแต่ 8:30 ถึง 4:30 นะครับ ก็เฉลี่ยแล้วอยู่ประมาณ 600 บาท หรือว่า 640 บาทนะครับ แล้วก็มีเงินค่าเขาเรียกว่าเงิน ค่าช11นะครับ ก็จะเขาเรียกว่าอยู่แบ่งตามพื้นที่ธุรกันดารนะครับ ซึ่งถ้าธุรกันดารมากก็จะได้เงินเยอะนะครับ เฉลี่ยแล้ว ก็ประมาณอยู่ที่ประมาณ 2,000 นะครับ เริ่มต้นที่ 2,000 ถึง 2,800 บาทนะครับ ขึ้นอยู่กับความธุรกันดารกับพื้นที่แล้วก็อายุงานด้วยนะครับ ว่าถ้าอายุงานยังไม่มากก็จะได้ประมาณ 2,000 แต่ถ้าอายุงานมากขึ้นนะครับ ก็จะได้ประมาณ 2,800 บาทถึง 3,000 นะครับ ขึ้นอยู่กับ อายุงานแล้วก็เขตพื้นที่ที่เราไปอยู่มีความธุรกันดารขนาดไหน นะครับ ก็สรุปรวมแล้วนะครับ เงินเดือนน่าจะอยู่ที่ประมาณนะครับ 15,000 บาทถึง 20,000 บาทเริ่มต้นนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราบรรจุในตำแหน่งไหนนะครับ แล้วก็มีค่าเสี่ยงภัยเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ค่า OT เท่าไหร่นะครับ เฉลี่ยแล้วก็น่าจะพอเลี้ยงตัวเองได้ในเศรษฐกิจ ยุคนี้นะครับ ก็ใช้อย่างประหยัด นะครับ แล้วก็ อื่นๆนะครับ เดี๋ยวพี่ก็จะมาแนะนำนะครับ หรือว่ามาให้ความรู้ใน EP ต่อไปอีกเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าอย่าลืมกด ถูกใจหรือว่ากด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย